คำถามสำหรับเทพธิดาก่อนนะครับน้องไอเดียใช่ไหมลูกน้องไอเดียจากเทศบาลหนองหิน keyword คำว่าต้นว่า ต้นว่าเซิร์นพะยะค่ะ
ค่ะสำหรับต้นหว้านะคะ ต้นหว้า เป็นพืช ของชมพูทวีปค่ะ แล้วก็ประเพณีต้นกระทูบก็มาจากต้นหว้า เพราะว่าต้นกระทูบมีผลคล้ายๆลูกต้นหว้า ค่ะ แล้วก็ต้นหว้ายังสื่อให้เห็น ร่มเงาแล้วก็ ต้นหว้าให้ร่มเงาแล้วก็ ช่วยดูแลรักษา สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆของต้นหว้าค่ะ แล้วก็ ต้นหว้ายังสอนให้เราได้รู้จักการให้โดย ไม่หวังผลตอบแทนค่ะ เหมือนกับคนในชุมชนหนองหินที่มาร่วมกันในวันนี้จัดงานกระทูบด้วยความสามัคคีกันโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ต้นว่าจากน้องไอเดียหมายเลข4ครับผม
ต้นว่า ลำดับต่อไปน้องปังปอนนะลูก keyword ของปังปอนคือ ประเพณีแห่ต้นกระทู้เชิญครับ
ประเพณีแห่ต้นกระทูบนะครับ จะจัดช่วง หลังออกพรรษาครับผม เดือน 11 12 ถึง 15 ค่ำครับผม ชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจทำต้นกระทูบนี้ขึ้นมาครับ จะมี วัสดุสมุนไพรอย่างเงี้ยครับ วัสดุธรรมชาติครับ แล้วก็สมุนไพร ครับผม เพื่อ จะมีใบ อมครับผม ใบเนียม แล้วก็ขูดมะพร้าวครับผม เพื่อจุดออกมาจะได้กลิ่นฟุ้งครับผม เพื่อจะได้ กลิ่นฟุ้งนี้ จะเป็นการถวาย พระพุทธ ใช่ครับ ถวายพระพุทธ เจ้าครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สำหรับคำถามของเทพธิดาน้องเอ๋ยจากโรงเรียนหนองหินวิทยาคมนะครับถามน้องเอ๋ยว่า ต้นกระทู้ ต้นกระทู้เซินพะยะค่ะ
บทท่านได้ตอบเพีย
แต่ยืนซื่อๆกับเสียอยู่เลยเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าพูดถึงต้นกระทูบ เราก็จะต้องนึกถึงความสำคัญของประเพณีต้นกระทูบนะคะ ต้นกระทูบเป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูและความศรัทธาที่เรามีต่อพระพุทธศาสนา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถูกใจผอ.มากเลย คะแนนเต็ม4กูให้เกรด8เลยปีนี้
ลำดับต่อไป keyword ของน้องสินนะครับ สินไอซีนตั้งใจเด้อ keyword ของน้องสินคือน้ำตกอำเภอหนองหินเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ผมขอยกตัวอย่างน้ำตกคุนหมิง เปรียบเสมือนน้ำตกที่ไหลลงมาจากหินปูน เหมาะสำหรับการไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว พักผ่อนกับธรรมชาติ ฟังสายน้ำไหลลงมา ขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวน้ำตกคุนหมิง เพื่อพักผ่อนกับครอบครัวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม